มาดูราคาข้าวโพดท้องถิ่นก็ยังคงตัวก็คือว่าราคาก็ยังเหมือนเดิมนั่นเองครับเมื่อเทียบกับราคาของวันที่ 9 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมาว่าราคาก็ยังคงตัวเหมือนเดิมก็สบายใจกันได้เลยนะครับเราก็มาดูราคากันเลยนะครับประจำวันที่ 11 มีนาคม 2565 สำหรับราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นั่นเองครับมาดูที่ราคาท้องถิ่นก็คือข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 30% ราคาก็เหมือนเดิมนะครับก็คือ8บาท25ถึง8บาท50สตางค์ก็คือส่วนต่างก็คือคงตัวที่พูดไว้นั่นเองครับข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 14.5% ราคาก็จะอยู่ที่11บาท50สตางค์ถึง11บาท60สตางค์ต่อกิโลกรัมนั่นเองครับราคานี้ก็ยังคงตัวเหมือนเมื่อวันที่ 9 ผ่านมานะครับ มาดูราคาโรงงานของอาหารสัตว์นะครับว่ามีโรงงานไหนบ้างนะครับมาดูกันที่ CP ราชบุรีก็ราคา12บาท80สตางค์นะครับ ลดลงไป10สตางค์นั่นเอง CP ท่าเรือ12บาท65สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับลดไป10สตางค์นั่นเอง CP โคราชก็11บาท80สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับลดลงไป5สตางค์นั่นเองครับ CP ศรีราชาก็12บาท80สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับลดลงไป10สตางค์และเบทาโกรก็12บาท75สตางค์นะครับลดลงไป10สตางค์นั่นเองและสุดท้ายท้ายสุดนี่ก็คือกรุงไทยอาหารที่พระประแดงนะครับราคาก็จะอยู่ที่12บาท85สตางค์นะครับลดลงไป10สตางค์เช่นเดียวกันนะครับผมนี่ก็คือข่าวของราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ประจำวันที่ 11 มีนาคม 2565 นั่นเองครับชอบคลิปนี้และมีประโยชน์แก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ข้าวโพดก็ช่วยกดติดตามไว้นะครับเราก็จะนำราคาข้าวโพดในแต่ละครั้งในแต่ละวันแต่ละเดือนเราจะเอามารายงานให้รับรู้รับทราบให้โดยทั่วกันนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง